ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม CookieRun Kingdom กันอีกเช่นเคย และในคลิปนี้เราจะมาสุ่มคุกกี้บาสชีสเค้กกัน ซึ่งเรามีอยู่ 60 พิมพ์ตัดวิเศษกับ 180,000 เพชรเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วมาเริ่มกันเลยที่ชุดแรก กดไป และชุดแรกก็มาซะแล้ว มาเลยหรือเปล่าเนี่ย โอ้เศษพ่อมด บาสชีสเค้ก
อยากผ่านด่านไปงั้นเหรอ
easy แต่พอพูดว่า easy ทีไรมักจะเกลือเสมอเลย คงต้องดูกันต่อไป
เพียงผู้ที่มีคุณสมบัติเท่านั้น ที่จะสามารถไปยังสวรรค์ทองคำได้
เอ๊ะ แต่ดูๆไปแล้วดีไซน์ของตัวนี้นี่เหมือนกับ นักบวชของเทพอนุบิสหรือเปล่า หรือว่าถอดแบบมาจากเทพอนุบิสเลยนะ บอกตามตรงผมไม่ค่อยรู้เรื่องเทพอียิปต์สักเท่าไหร่ โอเค แต่ไม่เป็นไร อาหารมาตัวเดียวข้ามไป 3 ดาวนะ โอ้ย เสโกชีสสวย เอ๊ะ เศษนางฟ้าทะเลที่มาพร้อมกับพ่อมดอย่างนั้นเลย 3 ดาวคงไม่ยากเกินไปหรอกมั้ง อีก1ตัว สวย ถึงเวลาใช้เพชรแล้ว กดไป มากัน2ตัว เกลือซะยิ่งกระไร ปกติมา2ตัวไม่เกลือนะ ก็ไม่เกลือนะ แค่ออกนอกตู้เท่านั้นเอง ไม่เกลือเลย ไม่เกลือเลย เศษโกชิตตั้ง1เศษแน่ โอ้โห คัสตาร์ด โอ้โห มา2ตัวกันเลยทีเดียว เจ๋ง โอ้โห คัสตาร์ดอีกแล้ว 3 ดาวเร็วปะเนี่ย อีก8เศษ อีก8เศษ อีกแค่8เศษ double คัสตาร์ด คัสตาร์ดต้องออกหน้าตู้สิ ไม่ใช่ออกในตู้ ไม่ พ่อมดเกลือนั่นน่ะ มันไม่ใช่เส้นทางของนาย มันต้องให้ได้แบบนี้สิ
ทุกสิ่งที่ส่องประกายล้วนเป็นของข้า
เอ๊ะ ฮะ เดี๋ยว ให้มันได้อย่างนี้สิ
ข้าคือเทพแห่งอาณาจักรโกชิส
Easy ว่าแต่มายังไงครับเนี่ย โอ้โห มายังไงครับเนี่ย เดี๋ยวนะ ว่าแต่โกชีเรา3ดาวหรือยังวะ อีกสักรอบแล้วกัน จำไม่ได้ ไม่ได้ดู เอ๊ เหนือความคาดหมายว่าแต่ Ancient เมื่อกี้นี้นั่นมายังไงกันนะ เปลี่ยนบทบาทมาเป็นมังกรซะงั้น อีกสักรอบ ไม่ว่าแต่เศษโกชีเรา3ดาวแล้วหรือยังเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เท่าไหร่ โอ้อีก1เศษ รอบสุดท้าย1เศษตึงๆ ไม่1เศษก็ได้ครับ1ตัวก็ได้ ไหนขอไปอัพดูหน่อยสิ
อยากผ่านด่านไปงั้นเหรอ
โอ้โห3ดาวนะ เฮ้ย มีการควงไม้กระทาด้วยเฟี้ยวจริงๆ
อะไรก็ตามที่คอยหมิ่นประมาทและแอบซ่อนอยู่ในอาณาจักร
<laughs> หมิ่นประมาทว่ะโอ้ไม่นะ
จะไม่ปล่อยไว้เด็ดขาด ผู้เฝ้าประตู ต้องคอยระแวดระวังอยู่ตลอดเพื่อความปลอดภัยเบื้องหน้าความอุดมสมบูรณ์นี้ ต้องมีการเฝ้าระวังที่แน่นหนา
โอ้โอเค ออกง่ายดีแฮะ อัพเวลไปเลย
ท่านผู้นั้นจะต้องดีใจ
ท่านผู้นั้นผู้ไหนกัน ผง skill พอไหมเอ่ย เหลือๆ โอ้โห ไม่ใช่นั่นสิ
ไม่มีน้ำองุ่นที่อยาก
อันนี้ต่างหาก
ทุกสิ่งที่ส่องประกายล้วนเป็นของข้า
มายังไงครับนี่ฮะ ออกง่ายเกินนะ
รู้ถึงอานุภาพของข้าแล้วเหรอ
มายังไงก็ไม่รู้แต่เข้าไปสุ่มหน้าตู้ที่เป็นหน้าโกชีโดยเฉพาะหวังว่ามันจะออกบ้างนะ
รู้ถึงอานุภาพของข้าแล้วเหรอ
และตัวนี้ผง skill พอไหมเนี่ย โอ้เหลือๆเหมือนกัน แต่ตัวนี้มายังไงครับนี่ฮะ นี่คือคำถามที่ไม่สามารถหาคำอธิบายได้ โอเค และเราก็ต้องจบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ด้วยความงุนงงสงสัยว่าตัวนี้มายังไง นี่ไม่ใช่คลิปของตัวนี้ที่เราจะสุ่มนะสำหรับโกชีส เรามาสุ่มคุกกี้บาร์ชีสเค้กไม่ใช่เหรอเรามาสุ่มคุกกี้อาโดวิสนะแต่ทำไมเราดันได้ฟาโลโกชีสมาวะ
คำพูดของท่านคุกกี้โกชีส แท้จริงโดยไร้เงื่อนไข
โอเค แต่ช่างเถอะ อย่างไรก็ตามก็ต้องจบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้
เจ้าอยากได้ทองคำ ก็จงแสดงความเคารพต่อข้าซะ
ถ้าผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ